ผมผู้การจ๋อ ผู้การสืบนครบาลหันหน้ามาที่ ที่ผู้การเนี่ย เราชื่อเล่นชื่ออะไร
พิงค์ค่ะ
ชื่อผิงเหรอ อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเสียงดังๆหน่อยผิง บัตรประชาชนของใครเยอะแยะไปหมด
อันนี้ของคนเปิดบัญชี อันนี้ของหนู
อืม
นี่ของคนเปิดบัญชีค่ะ
อันนี้คนเปิดบัญชี
ใช่
เปิดบัญชีอะไร
เปิดบัญชีนั่นไงบัญชีม้าที่หนูไปเปิด
เอาทำไมเอามาบัตรมาอยู่กับเราเขาเปิดก็จบแล้วเนี่ย
หนูเอายึดไว้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ต้องเอาไว้ใช้
แล้วบัญชีม้าเนี่ยเปิดกับเรา ได้เท่าไหร่
สี่หมื่นห้า
เขาได้สี่หมื่นห้าเนี่ยเหรอ ต่อกี่บัญชี
แต่หนูก็หักหนูหัก คนละครึ่ง
หนูได้เท่าไหร่ ผิงได้เท่าไหร่
ก็สมมติสี่หมื่นห้าใช่ไหม
อืม
หนูก็เอาหมื่นห้าก็ให้เขาสองหมื่น
ต่อกี่บัญชี
หนึ่ง แต่ต้องครบหมดเลยโทรศัพท์ซิมอะไรเงี้ย
ครบหมดเลย คือตำรวจเนี่ยเขาก็เจอหลักฐานเจอข้อมูล นะ เราทำ call center ตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็น เอช อาร์
เอช อาร์ ก็อยู่ใน call center นั่นแหละ
หนูแค่หาคนมาทำงานเฉย
อืม ห้องนู้นอยู่ตึกไหน
ๆหนูอยู่ยี่สิบห้าชั้นค่ะ
ตึกยี่สิบห้าชั้น เอช อาร์ มีกี่คน
เอช อาร์ มีอยู่คนเดียว
เอาเราก็มือขวาเลยดิ
ค่ะ หาคนมาทำงานแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็ไปไหนก็ไปกับบอสอะค่ะ
อืม อืม หาคนให้บอสเนี่ยมากี่คนแล้ว
อาทิตย์หนึ่งก็ห้าสิบคนนะคะ
ทำไมหาได้เยอะขนาดนั้นนะวิธีการหาทำยังไง
ก็โพสต์อะค่ะตาม TikTok ตามอะไรเงี้ย
โพสต์ว่า
มันก็จะไอ้ TikTok มาทำงานปอยเปตอะไรเงี้ยหนูก็ใส่เพลงเข้าไปแล้วก็เขาก็อยากมาทำ
เฮ้ยปัจจุบันโทษมันแรง เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตำรวจก็ปราบปรามผู้ที่ไปทำงาน call center แล้วได้ผลไหม
ไม่
เฮ้ยตีตีแสกหน้าผู้การเลยนะ แล้วล่าสุดอ่ะหาได้กี่คน
ล่าสุดนั่นเหรอ
อืม
ร้อยกว่าคน
ใช้เวลากี่วัน
ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ
เราได้ยังไง
หนูว่าเหรอได้วันละหกพัน
อืม หัวละหกพัน
พอเข้ามา
แล้วเราไม่สงสารคนถูกหลอกหมดตัวแล้วฆ่าตัวตายเห็นไหมที่ฆ่าทั้งครอบครัวดูข่าวไหม
อันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูอะค่ะเพราะหนู
ไม่ใช่เรื่องของเรา
เพราะหนูไม่ได้เป็นคนหลอก
สี่คนนี้ใคร
อันนี้บอสหนูเสี่ยว
ชื่อ
อันนี้
บอสบอสนี่คือ call center ฮะ คนไหน
อันนี้เขามีหลายธุรกิจค่ะ
อ่า
มี เทรดหุ้น
อืม
เงินกู้
อืม
แล้วก็มีฟิลแฟน
นี่เรามีระดับขนาดได้นั่งร่วมโต๊ะกับบอสเลยเหรอ
ค่ะ
ก็คือ เอช อาร์ นั่นแหละ
ใช่
ถูกต้องไหมที่รับคำสั่งมาจากบอสโดยตรง
ค่ะ
วันนี้ ผู้การจะให้เนี่ยที่เราพูดมาเนี่ย จะให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเตือนภัยไม่ให้คนโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเงินน่ะ คนที่แย่กว่าเรา จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
เมื่อข่าวเขาก็ออกทุกวันนะคะ
อืม
ถ้าไปเชื่อมันก็โง่แล้วล่ะค่ะ
เตือนภัยแปลกดีนะ